เป็นรถที่ได้ครบเลยนะ ได้ครบทุกองค์ประกอบเลย ได้สีนะครับ ได้สี ได้ปี ได้ไมล์ได้สภาพ ได้ราคา นะครับ ได้สี ได้ปี ได้ไมล์ได้สภาพ ได้ราคา นะครับ เนี่ยเห็นไหมครบเลย จบเลย สวัสดีครับผู้ชมครับ อยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ เจอกันทีๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไปตามหา Fortuner สวยๆ มา confirm สภาพมารีวิว คอนเทนต์เพื่อขายให้กับ FC ช่องมงคล แล้วก็ FC ของ Fortuner นะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะเป็นตัวเครื่องใหญ่บล็อกใหญ่สำหรับ 2.8 วันนี้ ก็เลยนะครับ เอาตัวที่หลายท่านอาจจะมองหาเล่นหาอยู่นะครับสำหรับ 2.4 Sigma 4 นะครับ ต้องการฟังก์ชันออปชันที่ครบๆแต่ ไม่ต้องการเครื่องใหญ่นะครับ ต้องการ save ในเรื่องของ อัตราบริโภคน้ำมันนะครับ ผมก็จะมี ตัวดีตัวเด็ดนะครับที่ ในตลาดเองก็ทราบกันดีไม่ค่อยมีเยอะนะครับสำหรับ 2.4 ขับ 4 ซึ่งวันนี้ได้สีเทาดำ นะครับ ได้สีเทาดำเทาเข้มมา หลายคนอาจจะชอบใจนะครับ และก็วันนี้ได้ปีนะครับ ได้ปี 17.18 นะครับ 17.18 ก็จะเป็นฟังก์ชันออปชันที่เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็ ABS ดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่จะพูดถึงราคาและก็ออปชันมาดู บอดี้ความเดิมมันก่อนนะครับ มาดูที่ความเดิมมันก่อน คันนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับ เป็นสีเทาเข้มเทาดำแจ่มๆเลยนะครับแจ่มๆเลย ใครมองหา รถสวยๆ รุ่นย่อยตัวนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนสภาพ สไตล์ของสอนะครับรถสวยเดิมน็อตไม่ขยับนะครับรถสวยเดิมน็อตไม่ขยับ และก็เมื่อสักครู่ที่บอกนะครับ เมื่อสักครู่ที่บอกนะครับ ก็จะเป็นOctober นะครับ ปลายปี 17 มาจดเอากุมภาพันธ์ ปี 2018 หรือว่า 2561 นะครับ 2561 ก็เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ 2,393 ซีซีนะครับ 150 ม้าตัวนี้อาจจะไม่ได้แรงจ๋านะครับ แต่ว่าก็มีฟังก์ชันนะครับ มีขับ 4 พาร์ทไทม์นะครับนะมาช่วยนะครับ มาช่วยนะ หลายคนที่ชอบ แบบ ไม่ต้องเป็นเครื่องใหญ่มาก เพราะว่าอย่างที่ให้เปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ ผมเคยขับได้ดีสุดเนี่ยนะครับ ในเครื่อง 2008 เองก็ประมาณ 9 ไปปลายๆนะครับ 9.7 ถึงประมาณ 12 ประมาณนั้นในเครื่อง 2008 นะครับ แต่ตัวนี้ 2.4 ก็มี 12 14 ขึ้น ก็ safe ต่างกันนะครับ ในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมัน แต่อาจจะไม่ได้แรงจ๋าเหมือน 2008 นะครับ อาจจะอืดๆทื่อๆหน่อย แต่ก็ยังมี power mode ช่วยนะครับ และคันนี้ รถเหมือนเดิม เหมือนกับคันก่อนเลย ก็คือเป็นรถ part เดิมโรงงานยังไม่ได้มีการไปตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับ เป็นแม็ก 18 นิ้ว เป็นยางรอบที่ 2 แล้วเช่นเดียวกันนะครับเป็นยางรอบที่ 2 เช่นเดียวกัน ก็ภายใน ก็จะเป็นโทนน้ำตาลเข้ม นะครับเมื่อสักครู่ที่เราดูไปก็จะเป็น 2.8 ซิกมาที่เป็นน้ำตาลทองนะครับในตัวปี 15-16 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ก็ฟังก์ชันออปชันที่ให้มา ก็เหมือนกับตัวท็อป 2008 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น multi นะครับเป็น Paddle Shift หรือว่าเกียร์มือนะครับ Cruise Control นะครับ Auto Stop VSC นะครับ DAC Eco Mode Power Mode นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อสวยๆและในเรื่องของราคาต้องว้าวอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เป็นขับ 4 นะฮะเป็นขับ 4 นะ 999,000 บาทนะครับ 999,000 บาทช่วงนี้นำเสนอคัดสรรรถบ้านรถบุคคล รถบ้านรถบุคคลนะครับซื้อขายแล้วจบ ซื้อขายแล้วจบไม่ต้องไปปวดหัวในเรื่องของภาษีนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อเงินสดนะครับหรือว่าซื้อเงินผ่อนมีรถเทิร์นก็ คุยกันนะครับรับจบให้ทุกเงื่อนไขสำหรับ Fortuner นะครับไม่ 147,000 นะครับ 147,283 กิโลเมตรนะครับนะจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับมีจอมีกล้องถอยมีแอร์ดิจิตอล นะครับมี navi ให้นะครับนี่ ก็ครบๆจบๆกันแบบนี้นะมี cool box ให้เหมือนกันกับทุกรุ่นนะครับมี cool box ให้ นะใครที่อยากจะได้ รถที่ ได้ออปชั่นถือว่าครบเท่ากับตัวท็อปแต่เป็นเครื่องตัวเล็กนะครับตอบโจทย์นะผมดูแอบดูเจ้าของเดิมเขา ทำไว้เท่าไหร่นะ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะเขาตั้งไว้ไหม นะครับมีตั้งไว้หรือเปล่า นะครับไหนอ่ะ เขาตั้งไว้เท่าไหร่นี่ ไม่เห็นมีตั้งเลยนะครับ ดูผลงานขับขี่สงสัยเขาลบไปแล้วนะว่าเขาขับประหยัดน้ำมันหรือเปล่าไงคะแนน eco หายไป <laughs> ว่าจะโชว์คะแนน eco นิดนึงนะฮะเขาน่าจะ reset มาก่อนที่จะมาขายให้เรานะครับดูว่าเขาขับรถเป็นยังไงไงนะครับได้กี่คะแนนเต็มร้อยประมาณนี้ในการโหมดประหยัดน้ำมันนะ นี่ ภายใน คือด้วยความที่รถอายุยังไม่เยอะส่วนใหญ่ก็จะไม่ช้ำนะครับ Power Let ก็มีให้เหมือนเดิมนะครับคันนี้มีพรม นะครับเข้ารูปนะครับพรมเข้ารูป 3D 5D ว่าไป นะครับตัวนี้สวยงาม เป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็นะครับเป็น ดิสเบรก4ล้อแล้วดิสเบรกหน้าหลังแล้วนะครับ เป็นรถที่ได้ครบเลยนะได้ครบทุกองค์ประกอบเลย ได้สีนะครับได้สี ได้ปีได้ไมล์ได้สภาพได้ราคา นะครับได้สีได้ปีได้ไมล์ได้สภาพได้ราคา นะครับเนี่ยเห็นไหมครบเลยจบเลย 999,000 บาทนะครับหาถูกกว่านี้คุ้มกว่านี้ยากแล้วนะครับยากแล้วก็เป็นประตูท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับสครับเพจตัวนี้ติดเพิ่มมานะครับติดเพิ่มมาสำหรับการลงกันรอยว่าไปนะครับ อันนี้ติดเฉยๆนะจริงๆเป็น 2.4 นะ <laughs> เพราะปกติถ้าเป็น 2.4 มันจะมีแค่โลโก้ Sigma ตัวนี้นะครับไม่ใช่ 2.8 ตัวนี้เป็น 2.4 Sigma นะครับสวยๆเดิมๆนี้ไอ้แผ่นรองก็ซื้อมาเพิ่มให้นะครับชุดแต่งเพิ่มตัวนี้เพิ่มมาให้ ผมเข้ารูปเพิ่มมาให้นะครับก็สวยงามลงตัวคุ้มค่าคุ้มราคาหน้าหลังสวยเดิม นะครับน็อตไม่ขยับแจ่มๆสวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ใครที่ อยากจะเป็นเจ้าของ มองหาอยู่ช้าไม่ทันเหมือนเดิมนะครับช้าไม่ทันเหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนี้เหมือนที่ผมบอกคือผมพยายามที่จะไปนะครับอาจจะไม่ได้อยู่หน้าจอมันไม่ได้มารีวิวซะเยอะนะครับจะเป็นภารกิจไปนะครับไปประเมินรถไปหารถมาเข้าร้านนะครับก็ส่วนใหญ่เองช่วงนี้ก็อยากจะได้เป็นรถบ้านรถบุคคลหรือว่ารถที่เอามาเทิร์นเพราะว่า โอกาสการขายนะครับแล้วก็เงื่อนไขการขายมันง่ายกว่านะครับง่ายกว่านะครับอย่างแบบเนี้ยนะสดได้ ผ่อนได้ มีรถเทิร์นเยี่ยมนะครับนี่3เด้งเลยนะครับซื้อง่ายขายง่ายสนใจคันนี้ ช้าไม่ทันโทรหาส.ศักดานะครับไลน์ใหม่เบอร์ใหม่นะครับที่ 084-036-9999 นะครับ 084-036-9999 ใครอยากจะได้อยากจะโดน 2.4 Sigma สวยๆ ปี 61 สี เทาดำแจ่มถูกใจแน่นอนนะครับ 999,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ ด่วนเลยนะครับด่วนเลยฝากติดตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็น Facebook เป็น TikTok ก็แล้วแต่โดยเฉพาะช่อง YouTube นี่ก็ตั้งเป้าว่าปีนี้นะครับจะนะครับให้ FC มาติดตามครบ 300,000 Subscribe นะครับก็ สิ้นปีนี้นะครับก็ฝากติดตามเหมือนเดิมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะไม่พลาดการรับชมรถเข้าใหม่ทุกวันทุกๆสัปดาห์โดยเฉพาะรถที่ซื้อกับส.ศักดารถมือ2แบบไม่ต้องวัดดวงสวัสดีครับ